องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดลพบุรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดลพบุรี ณ โรงเรียนบ้านม่วงค่อม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตลอดจนเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีกับเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจความเป็นอยู่ที่ดีและก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรสืบไปในโอกาสนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้จัดถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 500 ชุดไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่ มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกล มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมอบชุดเผยแพร่หนังสือความรู้สำหรับเยาวชน มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์พร้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆในการให้บริการประชาชนเช่นการตัดผมการฝังเข็มเพื่อสุขภาพการจัดอบรมให้ความรู้ในการดูแลบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรและความรู้เรื่องดินพร้อมจัดหาทุนสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่และมอบเก้าอี้รถเข็นสำหรับผู้พิการนอกจากนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานมาให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินออกหน่วยเผยแพร่ความรู้และรับเรื่องราวร้องเรียนจากประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมายอีกทั้งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้แก่เด็กหญิงออนนิชาสนามทองอายุ 11 ปีศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดสว่างอารมณ์และเด็กชายก้องภพโลหะเวชอายุ 12 ปีศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองประดู่ มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีให้แก่นางสาวขวัญฤดีกระเป๋าทองอายุ 16 ปี ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านชีวิทยา และเด็กหญิงเทียนฉายชาวดีอายุ 12 ปี ศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดบ้านดาบ ขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี รายการสาระดีสนธยาศรีดีรายงาน สวัสดีครับ
พระบารมียิ่งใหญ่ มิ่งขวัญของปวงชาวไทย พระทรงเป็นร่มโพร่มใส จอมทัพไทยผู้งามสง่า แผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตา ดุจดังแสงทองจากฟากฟ้า สุภาสุดท้ายไพรฟ้าสุขใจ สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบารมียิ่งใหญ่ ปกครองพ้องไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสา ถิ่นแดนใกล้ไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชา หล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไป สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว